ครับขอบคุณครับ
บนไว้นะเนี่ยบนไว้นะเนี่ย
ไม่ตกหรอกบรรยากาศดี นี่ครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ท่านอยู่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับผม พาชมบรรยากาศหน้าเวทีนะครับโอ้ปูเสือเต็มแล้วนี่พระอาจารย์ ปูเสือเต็ม เออเออเออ ปูเสือเต็มแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม แต่งหน้าหรือยัง แต่งหน้าหรือยัง สวยไหม ได้กระจกที่ไหนอ่ะ ไปส่องกระจกใส่ โอ้ส่องกระจกส่องตามธาตุนะบอ
นี่บอย
เออ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ
พ่อค้าแม่ค้านะครับตอนนี้ท่านน้องเก่งก็ได้นำรถนะครับขอบคุณมากๆครับก่อนที่ท่านจะได้นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวรถออกมา
ไปกินข้าวก่อนครับทุกคน อย่าลืมนะครับไลฟ์สดวันที่ยี่สิบหก อี พี ที่สามสิบนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง ทำมือเจ้าเป็นแฟนพันธ์แท้ บอยสิริชัยในมือนั้นต้องสนับสนุนกันหรือใครจะมาที่หน้าเวทีก็ได้นะครับ